อากงคะเป็นไงบ้าง
หลังจากที่ทำความสะอาดห้องให้ใหม่ เตรียมแอลกอฮอล์กับเจลล้างมือจะได้ใช้งานสะดวก แบ่งห้องนอนและห้องน้ำแยกส่วนตัว คอยส่งอาหารที่มีประโยชน์ ครบหลักโภชนาการห้าหมู่ แถมหลานคนนี้ก็ทำแต่ของโปรดของอากงทั้งนั้นเลยนะ
อากงแล้วเป็นไงบ้างอยู่สองสามวันที่ผ่านมาเหงาไหมเบื่อเปล่า
เหงาไหมเหรอ ก็นิดหน่อยนะ แต่ก็เข้าใจแหละ เพราะอยู่ในช่วงนี้ คงก็มีอะไรเล่นเยอะแยะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
ฮัลโหลว่าไงกำลังออกกำลังกายอยู่เลย เนี่ยเหงื่อแตกพลั่กเลย เออ สนุกดี ไม่มีอะไรค่ะฮัลโหลเออ เนี่ยกำลังจะเปิดดูหนังอยู่เลยกำลังเปิดดูซีรีส์อยู่สามก๊ก <laughs> โอเคนะ ค่ะ ฮัลโหลค่ะอ๋อกำลังอ่านหนังสืออยู่ ไม่เหงาหรอก มีคนโทรมาเยอะแยะเลย
ฮัลโหล อ่า ว่าไงกคงกำลังจะนอน วันนี้เหนื่อยเลย สนุกทุกอย่าง ออกกำลังกาย ดูหนัง ฟังเพลง อ่านหนังสือ ตามที่วิวบอกแหละ นะ คงนอนแล้วนะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับคลิปสั้นการออกแบบวิธีการปกป้องขั้นสูงสุดให้กับผู้สูงอายุภายในบ้าน เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แบบฉบับของหนูค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าเจ้าไวรัสตัวนี้ค่อนข้างอันตรายมาก โดยเฉพาะกับตัวเราหรือว่าต่อคนที่เรารักและที่สำคัญคือผู้สูงอายุค่ะ มันคงไม่มีประโยชน์ที่เราจะโทษสิ่งต่างๆค่ะ เราควรที่จะปรับตัวและหันมาดูแลคนใกล้ตัวเรามากที่สุดค่ะ อย่างเช่นการกักพื้นที่ของผู้สูงวัย การทำความสะอาดบ้าน แยกของเครื่องใช้ หรือบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุนะคะ ควรที่จะให้ท่านได้ออกกำลังกาย มีกิจกรรม ทานอาหารที่สะอาดและมีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ไว้รอทุกอย่างหายเป็นปกติ เราจะได้พาท่านออกไปเที่ยวด้วยกันนะคะ